เตือนพุทธอิสระหยามพระใต้เท่ากับหยามกปปสใต้ ขึ้นต้นขออนุญาตลงท้ายขู่เจอศึกหนักเหตุการณ์ผู้ก่อการร้ายบุกโรงพยาบาลเจาะไอร้องนราธิวาสวันนี้ผมมีภารกิจด่วนของผมคือ ผมจะนำพุทธศาสนิกและชาวไทยทุกคนโดยไม่เลือกศาสนามาช่วยกันส่งกำลังใจลงใต้ด้วยกันครับ อยากขอให้ช่วยกันรวมพลังแล้วส่งจิตส่งกำลังใจไปช่วยพี่น้องชาวใต้ผู้ร่วมแผ่นดินเดียวกันนี้ของเราที่กำลังเดือดร้อนเรียกได้ว่าเดือดร้อนในทุกๆด้านเมื่อวานจากสื่อรายงานว่ามีผู้ก่อการร้ายได้ยกกำลังเข้าไปปฏิบัติการยิงทหารพรานและทำลายสิ่งของต่างๆภายในโรงพยาบาลเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสแทบไม่น่าเชื่อนะครับว่าผู้ก่อการร้ายจะกล้าลงมือเข้าไปปฏิบัติในสถานพยาบาลคือในโรงพยาบาลเจาะไอร้องนราธิวาสได้เช่นนี้เพราะสถานที่เช่นนี้แม้ในสมรภูมิที่ทำการรบตามกฎสากลก็ย่อมได้รับการยกเว้นเลย แต่มันก็เกิดขึ้นแล้วในประเทศไทย จริงๆแล้วมันก็เกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันแหละครับ หนักบ้างเบาบ้างแบบนี้แต่ครั้งนี้ถึงขั้นบุกเข้าไปในโรงพยาบาลกันเลย จึงเป็นเรื่องที่ทางบ้านเมืองควรดำเนินการ ประเมินสถานการณ์และแก้ไขโดยด่วนเพราะถือว่าเข้าขั้นที่รุนแรง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเรื่องความไม่สงบจากเหตุการณ์นี้ รัฐบาลภายในรัฐบาลที่มาจากทหาร จะเข้าใจเข้าถึงและแก้ไขสถานการณ์ได้โดยเร็วนะครับชาวไทยทุกคนขอเอาใจช่วยให้ผู้เกี่ยวข้องได้แก้ปัญหาได้โดยเร็วนะครับ เข้าเรื่องพูดถึงความเดือดร้อนความทุกข์ความลำบากเฉพาะทางภาคใต้ของเราแล้วก็จะต้องแยกบุคคลออกมาสองประเภทคือหนึ่ง คารวาสสองพระสงฆ์เรื่องของคฤหัสถ์นั้นก็ต้องปล่อยให้รัฐบาลเขาดูแลและแก้ไขปัญหาให้เต็มที่ ซึ่งแน่นอนอะไรที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระสงฆ์หรือเกี่ยวกับศาสนาในพื้นที่รัฐบาลเองก็ย่อมต้องให้ความคุ้มครองและดูแลเช่นกันในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งเช่นกันที่เกริ่นมานั้นผมกำลังจะพูดถึงจดหมายเปิดผนึกที่องค์กรพระสงฆ์ใต้ที่ส่งถึงพุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยนครปฐม โดยมีรายละเอียดที่ผมได้โพสต์ไปครั้งที่ผ่านมาซึ่งจดหมายฉบับนี้มีความต่อเนื่องมาจากแถลงการขององค์กรสงฆ์ใต้ที่ต้องการสื่อถึงท่านพุทธอิสระในทำนองว่า พระสงฆ์ในภาคใต้นั้นมีความลำบากอยู่ด้วยความหวาดผวาเจ็บปวดทุกข์ระทมขมขื่นใจที่ไม่อาจดำเนินกิจการด้านพระศาสนาและการใช้ชีวิตที่ที่ปกติในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตรายในแต่ละวันในพื้นที่ภาคใต้ได้ดังนั้นจึงอยากขอร้องให้ท่านพุทธอิสระได้เห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวให้มาช่วยกันประคับประคองพระศาสนากันดีกว่าดีกว่าที่จะมาสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นดังเช่นทุกวันนี้ปรากฏว่าแถลงการฉบับดังกล่าวที่ออกไปในครั้งแรกถูกท่านพุทธอิสระซึ่งนอกจากไม่เห็นในเจตนาดีและไม่ให้ความเห็นอกเห็นใจต่อพระหนุ่มเณรน้อยที่อุตส่าห์เขียนมาถึงตนเองเปรียบก็เหมือนในฐานะที่เป็นระดับหลวงพ่อหลวงปู่ของพวกเขาแล้ว ก็ยังเอามาลงบรรยายในเฟซบุ๊กในลักษณะหยามหยามว่ารับไม้จากใครมาหรือเปล่ามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าไปโน้นที่สำคัญพุทธอิสระยังถึงกับไปทำการตัดข้อความที่สำคัญสำคัญที่เกี่ยวกับความทุกข์ของสงฆ์ภาคใต้ไปเสียจนหมดสิ้นตรงนี้ทำให้พระสงฆ์ชาวใต้ทางหมดผิดหวังน้อยใจมากดังนั้นเมื่อวานนี้ท่านพระครูปลัดนรุชัยอภินนโทในฐานะเลขาธิการองค์กรพิทักษ์พระพุทธศาสนาภาคใต้จึงได้ทำจดหมายเปิดผนึกขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับเจตนาเพื่อส่งถึงท่านพุทธอิสระอีกครั้งหนึ่งในทำนองในอารมณ์ที่เกิดความคับแค้นในใจความน้อยเนื้อต่ำใจเจ็บปวดที่ถูกท่านพุทธอิสระเหยียดหยามและกล่าวหาว่ารับไม้จากใครมาหรือมีใครอยู่เบื้องหลังซึ่งผมได้นำมาโพสต์ลงไปเมื่อวานทั้งฉบับไปแล้วนั้นนี่คือเรื่องราวขององค์กรพิทักษ์พระพุทธศาสนาภาคใต้ที่เกี่ยวเนื่องกับท่านพุทธอิสระแห่งวัดอ้อน้อยที่ผ่านมามาวันนี้ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในโพสต์ของท่านพุทธอิสระได้โพสต์ถึงหลวงพ่อพระครูวิรัตธรรมโชติเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลาพร้อมลงรูปมาด้วยแรกๆเลยผมก็อ่านผ่านๆเพราะได้อ่านหนังสือพิมพ์เดลินิวไปแล้วแต่พอผมมาพิจารณาเนื้อความที่ท่านพุทธอิสระพูดในโพสต์ครั้งนี้และนำถ้อยคำใช้กับหลวงพ่อพระครูครั้งนี้ผมเริ่มเอะใจในความคิดที่พิสดารของท่านพุทธอิสระอีกครั้งมีรายละเอียดอย่างไรใครอยากอ่านก็ไปเปิดดูเอาเองนะครับผมไม่อยากเอามาใส่ไว้ตรงนี้โห ท่านพุทธอิสระเอ้ย ทำไมท่านจึงมีความคิดที่ผิดแปลกกับคนอื่นเขาได้ขนาดนี้ พลงงกับท่านจริงๆ ทำไมผมจึงเหลืออดแบบนี้อีก ก็ดูสิครับขึ้นหัวข้อจั่วว่า ขออนุญาตอธิบาย ให้เข้าใจ นี่หัวข้อนะครับ จากนั้นก็เริ่มบรรเลงแถวแรกของโพสต์เลยว่าเรามาดูลีลาของผู้ที่อ้างตนว่าศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาและคณะสงฆ์ภาคใต้ดูบ้าง หางเสียงแบบนี้ท่าทางมันไม่ใช่เพียงแค่การขออนุญาตอธิบายอย่างที่ท่านว่าแล้วล่ะครับท่านพุทธอิสระแบบนี้มันก็เล่นงานเขาแล้ว จากนั้นก็ทำทีไปยกเหตุผลและธรรมะมาอ้างเข้าตัวดังที่เคยอ้างประจำจากนั้นก็ใส่เป็นชุดๆ สุดท้ายเป็นไงครับอ่านดูในแถวสุดท้ายว่าถ้าเช่นนั้นพระครูคงจะต้องเจอศึกหนักแล้วแหละ ผมบอกตรงๆครับที่จริงตั้งแต่แกถวายคดีผมมาแล้วผมไม่อยากมาพูดอะไรกับท่านพุทธอิสระแล้วและก็ตั้งใจว่าปล่อยแกไปตามทางของแกเถอะ เพราะคดีที่แกถวายผมมาก็ยังค้างอยู่ซึ่งแกก็ดีเพราะไม่พูดถึงผมมานานแล้วตั้งแต่ผมชวนแกถกอาบัติคราวโน้นก็ต่างคนต่างเงียบไม่พูดหากันมานานแต่ครั้งนี้ไม่รู้อะไรทำให้ผมรู้สึกว่าบังเกิดความสงสารเห็นใจหลวงพ่อพระครูเจ้าคณะอำเภอเมืองสงขลาและพระครูปลัดนรุชัยสองรูปนี้ขึ้นมาอย่างจับใจเลยครับรายพระครูปลัดนรุชัยนั้นถือว่าถูกหยามแบบไร้ค่าไปเลยส่วนหลวงพ่อครูถือว่าถูกข่มขู่ว่าจะต้องเจอศึกหนักแล้วแหละผมอยากจะถามพุทธอิสระว่าจิตใจท่านทำด้วยอะไรครับท่านทั้งสองนี้แสดงมิตรไมตรีมาให้พร้อมแสดงเปิดเผยว่ามีความหวังแต่ต่อพระศาสนาเช่นกันและบอกเล่าถึงความทุกข์เดือดร้อนที่ใช้ชีวิตในพื้นที่เสี่ยงอันตรายเช่นภาคใต้แต่ท่านพุทธอิสระนอกจากไม่มีหนำใจสักนิดแล้วยังออกมาหยามและข่มขู่อีกด้วยผมและยอมท่านจริงๆครับสรุปว่าจากเหตุการณ์ร้ายที่โรงพยาบาลเจาะไอร้องจากจดหมายเปิดผนึกของพระครูปลัดนรุชัยจากทัศนะความห่วงใยพระศาสนาของท่านพระครูนั้นทั้งหมดเหล่านี้ก็คือประชาชนคนไทยที่อยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกับเรานี้แหละครับไม่ใช่คนอื่นหรือคนต่างแผ่นดินเลยเพียงแต่พวกเขาอยู่พื้นที่ภาคใต้ซึ่งยังหาความสงบยังไม่ได้ในทุกวันนี้เมื่อวันนี้พวกเขาเพียงแค่อยากสะท้อนมาถึงพี่น้องร่วมแผ่นดินที่อยู่สุขสบายในภาคกลางหรือภาคต่างๆเพื่อให้ได้รับทราบได้รับรู้บ้างได้เห็นใจบ้างได้ให้กำลังใจบ้างเท่านั้นซึ่งก็ไม่ได้ขอหรือหวังมากไปกว่านี้เลยแต่ทำไมล่ะครับท่านพุทธอิสระถึงได้ตอบแทนพวกเขาได้ถึงขนาดนี้สุดท้ายก่อนจบโพสต์นี้ผมอยากจะเตือนไปยังท่านพุทธอิสระด้วยกุศลเจตนาอีกสักครั้งว่าตามที่ท่านเคยประกาศว่าตัวท่านเป็นพี่น้องร่วมกปปส.
สังกัดเวทีแจ้งวัฒนะในคราวออกมาชุมนุมนั้นท่านลืมไปแล้วหรือครับว่าพี่น้องกปปส.ของท่านนั้นกว่าครึ่งเดินทางมาจากภาคใต้โดยเฉพาะในส่วนของคุณสุเทพเทือกสุบรรณดังนั้นผลสำเร็จผลงานพวกพี่น้องทางภาคใต้พวกเขาก็ย่อมมีส่วนด้วยเช่นกันเมื่อมาถึงวันนี้เมื่อการชุมนุมสงบลงพวกเขาเหล่านั้นก็เดินทางกลับภูมิลำเนาคือภาคใต้เหล่ากปปส.หลายคนกลับไปใช้ชีวิตที่ปกติหลายคนก็ไม่ปกติดังที่คาดหวังตรงนี้ผมจึงอยากจะบอกท่านพุทธอิสระด้วยความหวังดีว่าพวกเขาเหล่านี้หลายคนไปบวชเป็นพระในฐานะพุทธศาสนิกชนหลายคนหลายครอบครัวมีพี่น้องมีญาติไปบวชเป็นพระที่สำคัญหลายคนมีหลวงพ่อหลวงปู่เป็นเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับต่างเช่นเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะภาคหรือสูงกว่านั้นเป็นครูบาอาจารย์เป็นที่เคารพนับถือยิ่งของท้องถิ่นท่านพุทธอิสระท่านคิดดีแล้วหรือครับที่จะผลักมหามิตรผู้เคยร่วมอุดมการณ์เหล่านี้ของท่านเองไปเป็นศัตรูครับผมชี้มาขนาดนี้คนฉลาดเช่นท่านพุทธอิสระคงตรองได้นะครับว่ามันโง่หรือฉลาดที่ไปหยามหลวงพี่พวกเขาองค์กรสงฆ์ใต้มันโง่หรือฉลาดที่ไปข่มขู่หลวงพ่อพวกเขาหลวงพ่อพระครูสงขลาให้ไปคิดเองนะครับงวดนี้โพสต์ผมทั้งโพสต์เป็นการเตือนที่มีประโยชน์ล้วนๆกับท่านพุทธอิสระโดยตรงซึ่งคิดว่าคงไม่มีใครชี้ประโยชน์ให้ได้ขนาดนี้หอรออกเพราะถึงยังไงผมก็อยากจะเห็นบ้านเมืองและพระศาสนาของเราสงบเข้าสู่ปกติสุขนั่นแหละครับทั้งนายกบิ๊กตู่ท่านก็ย้ำจนคอแห้งว่าให้หยุดทั้งพระและโยมที่ผ่านมานั้นบ้านเมืองและพระศาสนาของพวกเรามันบอบช้ำมามากเหลือเกินแล้วหยุดกันสักทีได้ไหมครับเตือนด้วยหวังดีถึงขนาดนี้ท่านพุทธอิสระจะด่าผมจะถวายคดีผมอีกหรือจะขอบใจผมละครับแต่ผมเดาว่าท่านต้องใส่ผมแน่ๆโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับเจ้าคุณเบอร์ลิน สิบห้า มีนาคม สองพันสิบหก